สถานะไม่ชัดเจนธาตุลม สวัสดีค่ะชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับคุณนะคะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ประจำปักหลังมกรา2569 หรือว่า 16 ถึง 31 มกรา2569 นั่นเอง โดยที่แน่นอนว่าเป็นแบบสุ่มนะคะ ย้ำเหลือเกินว่าอย่าเอาไปซีเรียส เพราะว่าไพ่สามารถสลับข้างกันได้ด้วยอีกต่างหากนะคะ ลัคนาราศีที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคลิปในวันนี้นะคะ มีชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ โอ้เบื้องต้นเอาธาตุดินไปก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวเปิดเพิ่มถ้ามีเพิ่มเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ความสัมพันธ์นี้เหมือนกับมีการบล็อกนิ่งเงียบปิดกั้น ห่างนะคะ เป็นคนคุยแน่นอนคือพวกคุณเนี่ยรักษากันไว้แบบเป็นคนที่ทำอะไรร่วมกัน เป็นคนคุยเป็นที่ปรึกษานะคะ รักษากันและกันให้อยู่กันมาอย่างเงี้ยมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละนะคะ แต่ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เฮ้ยมันอึดอัด มันมีเรื่องอึดอัดกันเกิดขึ้นนะคะ มันก็เลยมีการบล็อกปิดกั้นปิดใจนะคะ ก็ค่อนข้างมีช่องว่างมีระยะห่างพอสมควรเลย นะคะ แต่ว่าออมมองเห็นในบางเคส ถ้าไม่ใช่ว่าบล็อกปิดกั้นปิดใจแล้วก็นิ่งห่างไปเลยเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ในบางเคสนะคะ ยังข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์ หรือว่าบังเอิญนะคะทำอะไรร่วมกันอยู่ในกลุ่มสังคมร่วมกันก็เลยทำให้ยังต้อง พบเจอกันบ้างอยู่อะไรเงี้ย แต่ทั้งคู่ดูเว้นระยะห่างพอสมควร นะคะ หรือว่าเป็นรักทางไกลก็ได้อะนะ เป็นรักทางไกลที่ความสัมพันธ์เหมือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดี คืออาจจะ เป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าความคิดนะคะ ไม่จูนกัน มีคนปิดใจอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าพลังงานหลักตรงนี้นะคะ ตรง 60% ขึ้นไปนะคะ ไปต่อได้เลยนะคะ แต่ถ้ามันน้อยกว่า 60% อาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณนะคะ เรามาดูกันหน่อยว่าปักหลังมกรา2569 จะเป็นยังไง ออมมองว่ามันยังมีโอกาสมาประคับประคองกันนะคะ เพราะว่า อาจจะด้วยความที่พวกคุณเป็นกลุ่มเพื่อนเดียวกันนะ กลุ่มเพื่อนกลุ่มแก๊งกลุ่มก๊วนไปเจอกันตามสถานที่ปาร์ตี้ hang out drink ดื่ม หรือว่าเจอกันตามสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้าง ที่มันดูทรงมันยังต้อง เฮ้ยติดแงกกันไปอีกยาวๆเนี่ยนะคะ ก็เลยมีโอกาสได้กลับมานะคะ กลับมาหากันนะคะ ไปกันต่อนะคะ ประคับประคองกันไป นะคะ หรือว่าเป็นเรื่องการงานนะคะ ที่ข้องเกี่ยวกันก็ทำให้กลับมาประคับประคองกันต่อ เป็นเพื่อนกันไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นเพื่อนสนิทเป็นแฟนเก่า เป็นใครบางคนที่รู้สึกผูกพันด้วย แล้วก็ไปกันต่อนะคะ ทีนี้สำหรับเคสที่แบบว่า นิ่งเงียบไปเลยเนี่ยนะ สมมตินะ มันนิ่งเงียบจริงๆเนี่ย ออมมองว่าความผูกพันน่ะ นะคะ ความผูกพันอาจจะยังอยู่อย่างมากมายเนาะ แม้ว่า จะพยายาม move on อะแต่ว่าดูทรงมันยังความคิดความอ่านมันยังไม่ไปกับตัวที่พยายาม move อะมันก็เลยออกแนวมันช่างจะอยู่เอายังไงดีจะกลับไปคืนดีกันดีไหมมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เริ่มคิดกลับไปกลับมาละอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นไปได้นะคะสำหรับช่วงปักหลังมกรา นะคะเอาเป็นว่าปักหลังมกราคุณกับเขามีโอกาสแล้วกันเนาะใช้คำว่ามีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาหากันนะคะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสกลับมาประคับประคองกันอะไรเงี้ยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูว่าแล้วเขารู้สึกอะไรยังไงกับคุณจะทำยังไงบ้างเนาะ ก็ออมขออนุญาตประชาสัมพันธ์แป๊บเดียวนะคะวันที่16มกราคม2569นะคะเป็นวันครูนะคะเป็นวันดีเป็นวันพลังงานแรงมากอาจารย์ก็เลยเปิดฤกษ์นะคะเขียนยันหนุนดวงนะคะแบบที่ทุกคนเห็นบนโต๊ะเนี่ยนะยันหนุนดวงส่วนบุคคลผูกกับวันเดือนปีเกิดนะคะใช้หนุนเสริมได้ตลอดชีวิตตลอดชีพเลยมีหลายขนาดหลายไซส์หลายราคาจัดโปรให้นะคะก็คือจะจัดโปรให้แบบจัดส่งฟรีด้วยใครสนใจอยากจะมียันหนุนดวงส่วนบุคคลนะคะที่ผูกกับวันเดือนปีเกิดของคุณนะติดบ้านไว้นะหรือถ้าเป็นผืนเล็กๆหน่อยเอาติดตัวไว้อะไรเงี้ยนะคะก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยรายละเอียดใส่ไว้ให้แล้วใต้คลิปนะเป็นสายขาวแน่นอนนะปลอดภัย 100% นะคะวันที่16มกราอาจารย์จะได้ลงมือเขียนยันนะคะด้วยฤกษ์ดีมากๆเป็นวันครูนะคะ โอเคสนใจก็ทักหลังบ้านนะดูรายละเอียดใต้คลิปก่อนได้เลยนะคะ เอาล่ะดูซิว่าปักหลังมกราเขาจะรู้สึกยังไงกับลมบ้างค่ะ ปักหลังมกราเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณค่ะ ปักหลังมกราเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณ มีไพ่ชาวกรกฎวันจันทร์นะคะ ปักหลังมกราเขาจะรู้สึกยังไง เป็นความคิดถึงเนาะ มันเป็นความคิดถึงอะแต่ว่า อาจจะอยากถอดใจก็ได้ในเคสที่มันนิ่งมันเงียบจริงๆนะคะ ต่อให้คิดถึงอะแต่เขาก็รู้แล้วล่ะนะอาจจะแบบความนิ่งเป็นเหตุสังเกตได้ความเงียบเป็นเหตุสังเกตได้ นะคะว่าเฮ้ยหรือเราต้องถอดใจไปดี นะคะหรือเราควรจะต้องถอดใจไปดีละเนี่ยเนาะ ต่อให้คิดถึงแค่ไหนนะคะ มันอาจจะไม่มีประโยชน์หรือเปล่า นะหรือการที่เขาเนี่ย ยังต้องการโสดหรือยังต้องการอิสระ นะคะหรือการที่เขาต้องการไปสร้างความมั่งคั่งให้กับชีวิต อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เขารู้สึกว่าเอ๊ะเขาอาจจะต้องนะคะแบบ ถอนตัวก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เนาะแต่ว่าความคิดถึงอ่ะมันเข้ามาประเดประดังเลยนะคะในช่วงปักหลังมกรามันทำไมมันรู้สึกคิดถึงคุณจังเลยนะคะมันรู้สึกผูกพันจัง นะคะอีกนัยยะหนึ่งถ้าเกิดว่าชาวธาตุลมเป็นฝ่ายทำตัวมีอิสระไปจากเขา คุณทำตัวเหมือนกับไม่ให้เขาผูกมัดนะทำตัวโสดอะไรเงี้ยนะคะเอามองว่าก็เป็นไปได้ว่าเขาเองก็ เป็นไปได้ก็ฉันก็อยากจะลอง ถามไถ่เนาะว่าเราจะกลับมารักกันใหม่ไหมเราจะกลับมา คบกันไหมหรือว่าอยากจะลองบอกรักบอกชอบดูอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงอาจจะเป็นความรู้สึกของเขานะว่าอยากลอง พูดอะไรบางอย่างหรือบอกอะไรบางอย่างว่าเขาชอบคุณนะเขานู่นนี่นั่นนะอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง นะคะแต่ว่ามันก็เป็นไปได้ว่าอาจจะทำได้แค่คิดหรือรู้สึกว่าจะทำแต่ไม่ทำก็ได้นะนะคะเพราะฉะนั้นความรู้สึกคือความคิดถึงความผูกพัน ที่มีให้คุณนะคะแบบโอ้อย่างมากมายเลยนะคะ แต่มันก็มี feel เหมือน อยากถอดใจเหมือนกันนะ คะหรือมี feel ในเชิงที่ว่า มันผูกพันมันคิดถึงมันรู้สึกชอบก็จริงแต่แบบก็ยังอยากให้เป็นมากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟนนะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไงนะคะ ไม่ผูกมัดกันนะอะไรเงี้ยเนาะ แล้วเขาจะทำยังไงกับลมคะปักหลังมกราไม่ชัดเจนธาตุลมนะคะตัวเขาจะทำยังไงกับคุณมีไพ่กรกฎนะคะ มีไพ่ชาว เดี๋ยวนะมีไพ่ชาวกรกฎแล้วก็ชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเนาะ แล้วการกระทำเหรอ เนี่ยเอาว่าเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเป็นฝ่าย take action ก็ได้นะ แบบพอมันคิดถึงใช่ไหมมันคิดถึงมันผูกพันงั้นก็เอ๊ะชวนคุณคุยนะคะก็เป็นไปได้เนี่ย ขยันขันแข็งในการชวนคุยอาจจะเอาเรื่องการเรียนมาคุยเอาเรื่องการงานมาคุยหรือคุยทะลึ่งคุยเล่นนะคะก็จะให้ความสม่ำเสมอขยันเข้าหาคุณอะไรเงี้ยเป็นไปได้ ขยันส่งข้อความทักแชทอะไรเงี้ยนะคะ เป็นไปได้นะคะถ้าฝั่งเขาเป็นฝ่ายเข้าหาคุณอันเนี้ย ทีนี้มันก็อ่านได้อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะ คือสมมุตินะคะว่าเขางอนคุณถ้าเขางอนคุณนะ ออมว่าเป็นไปได้นะคะว่าเขาอาจจะยังงอนคุณอยู่ยังไม่ได้แบบ เขาเรียกว่ายังไม่ได้ถึงขั้นยกโทษให้แต่ด้วยความที่พวกคุณเนาะสมมุติเรียนด้วยกันทำงานด้วยกันนะคะเขาก็เลยต้องทำตัวให้เป็นปกติเนาะแต่จริงๆคือยังงอนอยู่ก็ได้ไงจริงๆก็ยังงอนอยู่นะรอเธอมาง้อหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะแต่เขาก็จะ ทำตัวเป็นปกติในเคสที่เขางอนคุณนะคะเพราะว่ามันมีอะไรข้องเกี่ยวกันไงนะแต่ถ้ามันไม่ได้มีความข้องเกี่ยวเรื่องงานเรื่องเงิน อะไรอย่างเงี้ยเอาว่ามีโอกาสมากๆเลยที่จะเห็นเขาทำ take action นะคะในการเข้าหาทักแชทพูดคุยนะคะให้ความสม่ำเสมออะไรเงี้ย ก็ดีนะไพ่ขึ้นแบบเนี้ยแล้วแอบดูซิว่าแล้วลมล่ะปักหลังมกราคุณจะทำยังไงกับเขาหรอนะ ปักหลังมกราไม่ชัดเจนธาตุลมตัวคุณน่ะจะทำยังไงกับเขาค่ะ ตัวคุณจะทำยังไงกับเขาโอ้แฮงแมน คุณจะเหมือนกับค่อยเป็นค่อยไป เช่น ก็เราเลิกกันแล้วอะไรเงี้ย สมมตินะ ก็เราเลิกกันแล้ว แบบมันจะกลับไปได้ยังไง มันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป นะคะ หรือถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์โป๊ะแตกปี๊ดแตกวีนแตกเกิดเหตุปุบปับฉับพลันเกิดขึ้น นะ ตัวคุณเองก็อาจจะแบบ เอ้ย ต้องแบบอาจจะพยายามตั้งสติใจแข็งอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ นะคะ เพราะว่า มันจะโป๊ะแตกอะไรได้บ้างสมมุตินะ คุณไปรับรู้มาว่าเขามีแฟนมีคู่อยู่แล้วอย่างเงี้ยสมมตินะ คุณก็ต้องใจแข็งในการที่เขาจะแบบเข้าหาอะไรอย่างเงี้ย พยายามตั้งสติพยายามยับยั้งชั่งใจดีกว่า นะคะ แต่ถ้าเกิดมันไปโป๊ะแตกว่า ฝั่งชาวธาตุลมนั่นแหละที่มีแฟนอยู่อะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณเองก็อาจจะ แบบพยายามยับยั้งชั่งใจดีกว่ามั้ง นะคะ หรือแฟนตัวจริงของธาตุลมมาโป๊ะแตกก็ได้ ธาตุลมก็ต้องพยายามควบคุมตัวเองอะไรเงี้ย อีกนัยยะหนึ่งพวกคุณเนี่ยเป็นคนในสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างเดียวกันแล้วคุณ ไม่ค่อยอยากให้เสียภาพพจน์ภาพลักษณ์หรือว่าไม่อยากให้ครอบครัวรู้ ไม่อยากให้พ่อแม่รู้หรืออะไรเงี้ย คือกลัวความแตกหรืออะไรเงี้ยก็ได้เนาะชาวธาตุลมก็เลยพยายามจะไม่อะไรมากอะไรเงี้ยนะพยายามจะไม่อะไรมาก นะคะ อาจจะแบบ แค่ปฏิสัมพันธ์กันแบบ ในลักษณะที่คุณใช้สติพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย นะคะ โอเคแล้วแบบนี้แสดงว่าปักหลังมกราเนี่ยไม่ชัดเจนธาตุลม การกลับมาหากันของคุณกับเขาเนี่ยก็คือแบบ เป็นการกลับมาแล้วมันก็จะ ห่างออกไปอีกหรือมันจะเป็นการกลับมาอีท่าไหนคะ ปักหลังมกรานี่มันเป็นการกลับมาหากันแบบไหนเนี่ย เป็นการกลับมาแบบมีกำแพงแบบยังไม่เปิดใจเท่าไหร่ ในบางเคสก็คือติดบล็อกติดปิดกั้นน่ะ หรือปิดใจหรืออะไรเงี้ยมันก็แบบ ต่อให้จะพยายามแบบ แค่ไหนมันก็ยังเงียบอยู่ดีอะไรเงี้ยนะถ้าบล็อกปิดกั้นจังจิแบบจริงจังอะไรเงี้ย นะก็เลยอาจจะเป็นการกลับมาหากันที่ยังไม่ได้แบบ ตอบโจทย์นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ขนาดนั้นเนาะ นะคะยังดูมีกำแพงยังดู มีการปิดใจปิดกั้นอยู่นะ โอเคดูข้อความบ้างดีกว่าเนาะ แล้วเขาล่ะมีข้อความอะไรอยากบอกลมค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุลมแล้วเขาอยากบอกอะไร ปักหลังมกราเขาอยากคุยกับคุณว่าอะไรปักหลังมกราเขาอยากคุยกับคุณว่าเขาบอกว่าโอ้โหความสัมพันธ์นี้ไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาเลยเนาะ จังหวะจะโคนไม่ได้เลย แต่เขาก็ขอบคุณสำหรับ การเติบโตทางจิตวิญญาณนะ เหมือนกับความสัมพันธ์นี้ทำให้เขาได้เรียนรู้ค่ะ ที่จะเติบโตทางจิตวิญญาณทำให้เขาขอบคุณคุณนะ เขาบอกเขาอยากจะบอกคุณเหลือเกินนะว่าเขารู้สึกยังไงนะคะเดี๋ยวค่อยไปขยายเนาะ เขาบอกเขาทิ้งคุณก่อนที่คุณจะทิ้งเขาในกรณีที่เขาเป็นฝ่าย บล็อกปิดกั้นเงียบเป็นฝ่ายตีตัวออกห่างคุณก่อนนะคะเขาอาจจะกลัวอะไรบางอย่างเขาก็เลยชิ่งก่อนดีกว่านะ แบบไม่ชอบถูกทิ้งอ่ะ ก็เลยแบบเอ๊ะชิ่งก่อนจะดีกว่าเนาะ ชิ่งก่อนดีกว่าที่คุณจะทิ้งเขาไปอะไรเงี้ยนะ เขาบอกว่าเราอาจจะจำเป็นต้องปล่อยกันไปก็ได้เอ๊ะมันดูย้อนแย้งกับไพ่ของเขาเนาะที่ขึ้นมาประมาณว่าเอ๊ะเขาดูจะเป็นฝ่าย เข้าหาทำอะไรบางอย่างเนาะแต่ไม่เป็นไร เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตอบโต้อะไรนะเวลามีใครพูดถึงคุณนะคะ หรือเป็นไปได้ว่า เขาเนี่ย เป็นฝ่ายอยากถอดใจ แต่ว่าเขาจะพยายามก่อนก็ได้ไงเนาะออมว่าเนาะเป็นไปได้ไหมนะเขาอาจจะพยายามดูก่อนช่วงปักหลังมกราเนี่ยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่หือไม่อือนะคะคุณปิดใจไม่อะไร เขาก็อาจจะคิดในใจก็ได้อยากจะบอกคุณว่าถ้าไม่งั้นฉันก็จะเพ่นละเด้ออะไรเงี้ยนะคะก็เป็นไปได้เนาะดูซิว่าเขาอยากจะบอกคุณเหลือเกินว่าเขารู้สึกยังไงคืออะไรค่ะ เขาอยากจะบอกคุณเหลือเกินว่าเขารู้สึกยังไงคือ เขาอยากจะบอกคุณเหลือเกินว่าเขาเหมือนเจอคนที่ใช่แล้ว นะคะ เหมือนเจอคนที่ใช่เนี่ยเหมือนเจอพ่อของลูกแม่ของลูกเหมือนเจอคนที่ perfect เหมือนเจอคนที่ตามหาอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแต่ว่าเนี่ยแต่เวลามันไม่พร้อมนะ คนที่ใช่ในเวลาที่ผิดคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่พร้อมจังหวะจะโคนไม่ได้ นะคะ ประมาณนี้แหละเอาใครสนใจนะคะยันหนุนดวงส่วนบุคคลผูกกับวันเดือนปีเกิดวันครูวันดีนะคะ16 มกราคม 2569 อาจารย์จะเขียนยันให้กับพวกเราหลายไซส์หลายขนาดจัดโปรด้วยนะคะติดต่อหลังบ้านหลังไมค์รายละเอียดใต้คลิปใส่ข่าว 100% นะคะวันนี้ลาไปก่อนละจ้าบ๊ายบาย